สะออนเนาะ
ผมส่องมองหานางถูกลำพังเจ้าอยู่ไสผู้สาวที่นัดไว้เจ้าไปไสไม่เห็นมาเจ้าอยู่ไสไม่เห็นมาตาลาใจวุ่นวายคนมากมายอายมองหาลืมแล้วหรือสัญญาว่าสิมางานแห่เทียนว่าสิมางานแห่เทียนวนเวียนโทรหาไม่ติดไลน์ก็มิดแชทก็บ่เห็นรอเจ้าแต่เช้าถึงเย็นรอเจ้าแต่เช้าถึงเย็นก็บ่เห็นคำสัญญาพังเพ
น่ะ ไปจนละ
ใจบางใจเบาเงาเด
ฮึ
ใจบางใจเบาเงาเดใจเซ่คอยเกิดจนเมื่อมาเจอคนเคยนัดไว้งานจอยแม่นบ่มาลืมสัญญานัดกันที่เขาลืมสัญญานัดกันที่เขาลืมให้เขาดึงใจให้เกลือสัญญาหักมือแห่เทียนบ่มา
โดดจุดบนหนึ่งมัน
จอยเออ ขอบคุณครับพี่น้อง แบบว่า นักร้องกับอันมือกีตาร์ว่าบ่ได้ซ้อมใส่กันมานะครับผม <laughs> เวอร์ชันหยัง
เวอร์ชันอะคูสติกครับ
อะคูสติก
เอาคือสิว่าเวอร์ชันทาลิปสติกจังซั่น
อะคูสติก
โอ้เอาคุณสติกวันทาลิปสติก เช็คเด้อ เช็ค ป๋อมแป๋มไปไสน้อ บรรยากาศชิลๆที่
ม่วนอยู่เด้อ
นาของเราพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมโอ้พี่เด้นอนอยู่ ถ่าย YouTube อยู่เนาะ
ไอ้ทูเซล
ถ่าย YouTube เด้ พี่น้องเราก็ คือว่า พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศอยู่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่านะ พาซุมนี้มาโพดครับพี่น้องครับเบิ่ง ฟ้าอากาศเราป๊าดพี่น้อง ตกแท้ละมื้อนี้ นี่ล่ะเขาว่ากาฬสินธุ์เมืองดินดำน้ำซุ่ม ปลากุ้มบ้อนคือแค่แกงหางเขาว่า ป๊าด พู้นนะพี่น้องเอ้ยดำปื้อๆมาแล้ว ฮอดเวลาก็มืดมาคือเก่าล่ะพี่น้องครับ วันนี้นักล่าเห็ดก็หลายหลายพี่น้อง พู้นกากับพ่อกา โอ้เสียงน้ำไหลเว้ย ไหลไปไสน้อให้ไหลลงหนองบ่นี่ พามาเบิ่งมาชมบรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์พาพี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศทุ่งนาพู้ยพู้นน่ะพี่น้องครับไถหุดแล้ว ไถรุดนานะครับพี่น้องไถรุดพู้น เบิดเปลี่ยนเอิดเติด ที่จริงปีกายนี่พ่อเลาว่าเลาสิบ่เฮ็ดนาเดะครับแต่ว่า ไถหุดล่ะ สงสัยสิได้เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้บ้างกินไม่ได้บ้างนะครับเพราะ ว่ามันเอ่อหลาย มีอยู่หลายประเภทนะ พืชผักเราก็ได้ พู้นน่ะหญ้าก็มีนะครับหญ้า โอ้ ห้อยตะกะแตนยองใบหญ้าพี่น้อง ตะกะแตนยองเด้นี่ มื้อแลงสิมาไต่ตะกะแตนบ่มื้อแลงไหม พุ่นน่ะมันหญ้าบักหลายไหม เดี๋ยวสิย่างมามามาเลาะเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องพุ่น บัวบัวอยู่นี่มันหยังเด้ครับพี่น้องน้ำตัว เปิดน้ำตัวมันฮ๊อดดี้สิฮ๊อดดี้จะยกให้ดูนะครับผม แดดไม่มี แต่น้ำไหลดี นะครับผม เบิ่งบักหอยพี่น้องเบิ่งบักหอย บักหอยบักหอย มาเกาะ โอ้ ฮ๊อดดี้เอาหอยมาปล่อยได้ประมาณหกเดือนแล้ว พี่น้องเห็นน้ำยุบยิบยุบยิบบ่ฝนตกลิ้นแล้วครับฝนตกลิ้นแล้วฝนลิ้นมาแล้ว ฝนรินมาแล้ว ฝน พาหมู่น้องๆเขามาสัมผัสบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ทางอ่ะหน้าฮ๊อดดี้นะครับผมเนี่ย พูนนักล่าเห็ดก็หลายหลายพี่น้องครับเห็นบ่ พูนนะ นี่ ทั้งเล็กน้อยทั้งผู้ใหญ่ย่างพากันหาเห็ดแตกโกบโกบอยู่ในป่านี่ครับ ป่าเก็บเห็ดทั้งเบิดเลยนะครับนี่ทั้งข้างสองฝั่ง นะอย่าไปเฮาเพิ่นอย่าไปเฮาเพิ่น เนี่ยแม่นอ้อมไปเบิดมีแต่ป่าเก็บเห็ดนะครับพุ่น จักว่าบ้านใดเป็นบ้านใดเนี่ยให้ว่า ห่วย เบิดตำบลเอารวดแถวนี้มาเก็บอยู่นี่เบิดนะครับ พูดนะ น้องนี่สิเป็นน้องสุดท้ายที่พี่น้องผู้ใดติดตามฮ๊อดดี้เนาะ น้องนี่สิเป็นน้องที่แบบปล่อยป่าธรรมชาติพวกปลาเข็งเนาะครับเนาะ ปลาเข็ง พวกปลาสลิดหน้าบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าวางฝนตกมันบืนออก ไปพุ่นหมาขาบไปมันบืนออกวางฝนตก นี่ครับ บรรยากาศไถหุดนา พุ่นเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยผู้ใดเบิ่งจากทางไกลเด้อ จากทางเมืองนอกเมืองนาก็สิคิดฮอดบ้านฮอดซองแหน่จักหน่อยก็นี่แหละครับ พอดีมาเก็บบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งอุ้ยยอดผักบุ้งแก้วพี่น้องเป็นตาสะอ่อนให้มั้งเนี่ย กำลังงามๆเลยพุ่น พูดนะ แบบนี้เลยล่ะจังเห็นชัดเจน บ่ได้เก็บเป็นเฮ็ดกินจักเทื่อพี่น้องเพราะผักบุ้งอยู่ในบ้านก็มีนะครับอยู่สวนข้างบ้านเฮาเฮ็ดก็เฮ็ดสวนคือกันผู้ใดติดตามทางเพจ Facebook ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจก็สิเห็น ฮ๊อดดี้เฮ็ดสวนอยู่ข้างบ้านพร้อมนะครับเนาะ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมมาสัมผัสบรรยากาศ อยู่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา คุณอนาคตก็สิได้ตำบักกอก ใส่บักฮุงโอ้ตำบักฮุงใส่บักกอกสนอกโอ้ยเนาะ เนี่ย ไม่มีแดดแดดไม่ไม่เยอะ ก็มีน้ำเพราะว่าแผงเท่าไหร่ แผงเขาสี่แผงนะครับ แผงห้าร้อยแปดสิบวัตต์สี่แผง หกโมงเช้าพอแต่มีแสงขึ้นแต่เว้นบ่ทันขึ้นอยู่น้ำไหลแล้ว เนี่ยผู้ใดเฮ็ดโซลาร์เซลล์เนาะ ใส่สูตรฮ๊อดดี้รับรองว่าล้นทีบล้นแดนน้ำ เปิดใส่หญ้าเปิดเฮ็ดนาก็ได้นะครับ เนี่ย เปิดใส่ถังอ่าพันลิตรนั่นยี่สิบกว่านาทีเต็มแล้ว น้ำบ่มีเด้นี่ขนาดแบบน้ำใส่น้ำเบิดเลยนี่ หนึ่งพันลิตรนี่แป๊บเดียวนะครับผม แป๊บเดียวคันแดดดีๆแห้งเร็วเต็มเร็วล้นเร็ว คือแบบเปิดให้มันล้นนี่คันที่สิเฮ็ดซ้ำหน้า ซ้ำให้สองให้นี่พอได้กินนี่ห่วย เปิดทิมไว้เลย ตอนนี้ปีกล้วยเฮานี่ประมาณหกเจ็ดปีนะครับผม หลายครับปุ่นนะ อ่ะผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์กล้วยเด้อพันธุ์กล้วย เนี่ยมาขุดเอาลวด มาขุดเอาลวดครับนี่ผู้ใดอยู่ใกล้ฮ๊อดดี้นะครับมาขุดเอาลวด หวีใหญ่หวีหลายหวีงามพร้อม มีแต่แบบว่า พูดนะ พูดพูดพี่น้องครับ เอาเมื่อกะสี่หาหวีเอาเมื่อแกงใส่ไก่เนาะ ถือว่าประสบผลสำเร็จ กล้วยนี่ก็งามพูดนะเพราะเราใหญ่ไปน้ำคู่หนองเนาะ ใหญ่ไปกำลังงามพูดนะบัดนี้อีกจักหน่อยอีกจักสองสามเดือนซุ่มนั้นก็สิแตกหน่อออกแตกเป็นหวีอีกปะเดี๋ยวอุ้ยปืดอยู่อึดกินแต่นี่ก็จักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องครับก็อาจจะแปรรูปเนาะ แปรรูปเฮ็ดกล้วยตากกล้วยหยังไป หน่วยสุกมันก็สิเฮ็ดกล้วยตากกล้วยหยังไปเนาะครับอุ้ยอุดมสมบูรณ์ประเภทกล้วยนี่ถือว่างามประสบผลสำเร็จอีหลีกล้วยนะครับผมเอามื้อนี้เฮาสิเด็ด โอ้พอแล้วเขี่ยใบข่าออกปกดินนี่ครับ เนี่ย เขี่ยใบข่าออกปกดินเฮาก็สิเอา บักฮุงเขาเมื่อตำน้ำเนี่ยสองหน่วยนี่แหละสิเอาเขาเมื่อน้ำไปตำสู่หมู่กินอยู่ในบ้านพร้อม พุ่นนะปีกล้วยโอ้ยพี่น้องย่อยน้ำยังทั้งนอกแม่นเบิดนะครับผม แล้วพาไปเบิ่งเนาะ ปีกล้วย ปีปีหนึง พุ่นนะ พุ่นนะครับ จะมัน จะมันงามคักเอาพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม พุ่นนะ ผู้ใดอยากได้ผักบุ้งแก้วเด้อผักบุ้งแก้วนี่ ยอดอวบๆยอดใหญ่ๆผู้ใดไปตลาดตะลี่กะอยากได้พันธุ์ไปปลูกไปยังเอาไปตลาดกะ พ่อสั่งรายได้ ให้เจ้าของได้เฮ็ดหน้าผักบุ้ง กันนี่แหละมาเอารถครับมาเอาพันธุ์รถฮ๊อดดี้บ่ได้เสียเงินเสียคำอิหยังดอกครับมาเอารถ มาเอาเลยนะครับเอาขอบคุณหลายๆที่รับชมครับสวัสดีครับ